สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะพามาเล่นเกม Blüdhaven นะคะ แต่หนูยังไม่ได้ออกจากเกมนี้นะคะ หนูขออนุญาตไปออกจากเกมก่อน ตอนนี้หนูก็ได้เข้า Brookhaven มาแล้วนะคะ อึ๊บ จึงมาเลย นี่ทุกคน หนูแต่งตัวเหมือนเพื่อนหนูค่ะ หนูแต่งเลียนแบบนะคะ หนูแต่งเลียนแบบเพื่อนหนูนะคะ สวยน่ารักไหม ใครว่าน่ารักก็พิมพ์มาได้นะคะ นี่น่ารักไหม ที่ตัวละครที่หนูใช้เล่นคืนล้างบาป แล้วก็มันอ่านว่าอะไรคะทุกคน อ่านไม่ออกเลย หนีเขาดีกว่าค่ะทุกคน แต่หนูหนีไปจองบ้าน เอ้ย หนูไม่ได้หนีมาจองบ้านค่ะทุกคน คือหนูอะหนีมา หนีเพราะว่าเขาตามหนูไม่หยุดไม่ผ่อนเลย เป็นอะไร คือช่องนี้เป็นช่อง Roblox นะคะ อันนี้ป้ายอะไรอะ หนูไม่เคยเห็น ให้ปัง วันนี้หนูจะพาพี่ๆมาแต่งตัวกันขึ้นมา หัวหายไม่ต้องไปใส่ไอดีที่ไหนแล้วนะคะทุกคน หัวหายก็คือ หัวหายนะคะ ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเลือกสีดำนะคะ หัวใครเป็นสีขาวก็เลือกสีขาวเด้อ แต่ถ้าหนูใส่สีขาวมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน หนูก็เลยต้องใส่สีดำนะคะ เพราะว่าผมหนูมันเป็นสีดำนะทุกคนดู มันเนียนมาก คือวันนี้นักแสดงไม่อยู่นะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้เจอนักแสดง ก็เลยมาคนเดียว หนูจะขอไปจองบ้านก่อน วันนี้ก็เบื่อๆก็เลยมาเล่น อ้าว มีคนอันนี้แล้ว งั้นหนูไปขโมยบ้านเขาดีกว่า อ้าว มีคน จะโดนแบนไปก่อน ไป อุ๊ย แล้วมานั่งรถสปอร์ตใครวะ อุ๊ย เดี๋ยวหนูจะไปดูก่อนนะคะว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ไหม แล้วที่หนูเห็นเข้ามาใหม่ก็คือ จักรยานหนึ่งล้อนะคะ ต่อไปก็ แต่หนูขี้เกียจเล่นนะทุกคน หนูขี้เกียจเล่นบ้านสวนสนุก คือคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ไม่ได้เล่นอะไรมาก ถ้า Brookhaven อัปเดตแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ แต่หนูชอบเล่นตรงนี้มาก หนูเพิ่งทำช่องใหม่ๆ ฝากกดติดตามหนูหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อนหนูด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ดู โอเคนะคะ นักแสดงที่แสดงเมื่อวานก็คือเพื่อนหนูเองค่ะ โอ้โห โอ้โห มีแต่อันแรงๆ อันนี้มันจะแรงขึ้นไหม ทุกคนเดี๋ยวตอนดึกอ่ะ หนูจะมาเล่นให้ดูนะคะทุกคน แต่หนูต้องไปโรงเรียนนะคะ น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปอะไรสนุกๆให้ดูนะคะฮาบูฮาเวนอัปเดต บ๊ายบาย